ไอ้เต้ยใจเย็นๆอย่าทำแบบนี้ ไอ้เต้ย แน่ มึงใจะเย็นๆเอ้านั่นกูบอกว่าไง มันพังแล้วน่ะอือกูบอกให้เชียร์ทีมอื่นมึงดูทำไมบอลกูบอกแล้วอย่าดูบอลแล้วของพ่อพังแล้วมึงเอาที่ไหนใช้ ฮะ มึงทำอะไรเนี่ย
น่าโมโห
ทำไม กูบอกให้เชียร์ทีมอื่นแล้วมึงทำไมเชียร์อะไรทีมนี้เป็นไง มันพังหมดแล้วคราวนี้เอาที่ไหนใช้พ่อมึงเอาที่ไหนใช้ ฮะ
ก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้มันพังแล้ว
มึงจะเปลี่ยนใหม่ได้ยังไงหืแล้วจะเอาที่ไหนใช้ กูบอกว่า
ไม่พอ
ทำไมทำ
เอาน้ำมันราด เอาเลย
นะ นิสัยเสียจริงๆเลยมึงอะ
เฮเด
มึงเล่นอะไรเนี่ย
ของขวัญวันปีใหม่ให้พ่อครับ เครื่องนั้นมันพัง แมวมันทำร่วงไง แล้วหน้าจอมันแตก
ไอ้เชี่ยตกใจ
เราก็ถือโอกาสนี้ เปลี่ยนจากสามสิบสองนิ้วเป็นสี่สิบนิ้วเลย นี่ นี่เราไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะ อะไรตกใจเลย
ก็มึงทุ่มทีวี
เมื่อกี้แซวว่าอะไรนะ ให้เปลี่ยนทีมเชียร์ไง
เออ
นี่ปีศาจแดงนะเฮ้ย รู้จักกันเปล่า ปีศาจแดงแซงทุกทีมอ่ะ
เล่นอะไรตกใจหมด
นี่ครับสี่สิบนิ้ว ต้องใช้คนถึงสองคนเลยนะ ถึงจะได้สี่สิบนิ้ว
ทำไม
ลองนับนิ้วมือนิ้วเท้าดู
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวมือโดนนิ้วตีนค่ะ